ครับพี่ๆนะนะน้องๆผู้ที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลานะครับผม โอริโอกับช่องน้องการฟิชชิ่งชาแนลไทยแลนด์วันนี้ก็ เป็นวันหยุดครับก็ได้มีโอกาสที่จะมาตกปลาเล่นๆสัก สามสี่ ชั่วโมง วันนี้ผมอยู่ที่ แพรกษานะครับก็คือแพรกษา เป็นบ่อตกปลาของบ่อตกปลา มิ้นแก้วน่าจะมิ้นแก้วนะครับบ่อนี้ก็ไม่เคยมาเลย ก็เป็นครั้งแรกที่เข้ามาครับก็ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ ปลาอะไรมั่งกับบ่อนี้เห็นบอกว่ามี นิลตะเพียนยี่สกสวาย ก็มีค่อนข้างที่หลากหลายปลานะปลาเบญจพรรณก็จะเป็นปลาเบญจพรรณส่วนมาก ก็จะมีนานาของมาตกกันอยู่นู่นก็เดี๋ยวผมก็จะมาตกอยู่มุมนี้นะก็มีนานาอยู่ฝั่งนู้นกันอีกก็สองสามท่านแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงแล้ววันนี้ผมก็มาตกปลาก็ใช้เหยื่อ วันนี้ก็มาเป็นเหยื่อของน้าเสน่ห์นะครับนี่ เป็นน้าของน้าเสน่ห์เหยื่อสูตรหนึ่งที่น้าเสน่ห์สนับสนุนมา ให้มาก็ค่อนข้างที่จะเหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะอยู่ในห้องก็เดี๋ยวจะมาลองให้น้าเสน่ห์ที่บ่อ มิ้นแก้วแพรกษานะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงกับเวลาสัก วันนี้ก็เวลาประมาณสักบ่ายสอง ก็เวลาประมาณสักสี่ห้าสามสี่ชั่วโมง ก็ดูว่าจะมีผลงานให้น้าได้รับชมไหม เดี๋ยวมาตามดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ก็วันนี้ก็ อาเบ็ดมาสองคันครับค่าบริการก็ บริการบ่อนี้ก็คันละยี่สิบบาท ปลาช่างออกกิโลละห้าสิบนะครับคือปลารวมก็คือปลาแยกจะมี แค่ช่อนแล้วก็ปลา สวายไอ้ปลาช่อนปลา อะไรเนี่ยประมาณสามสี่อย่างก็ประมาณสามอย่างก็คือช่างแยกประมาณโลละกี่ร้อยก็ปลาปลาปลากายมั้งเออน่าเป็นปลากายด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าบ่อนี้จะมีปลาอะไรให้นานาเราจะชมกันบ้าง ก็เบ็ดวันนี้ก็ใช้แล้วก็ แล้วก็เม็ดโฟมเหมือนเดิมนะครับผมก็ ชุดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงตามดูครับ ลงเหยียด เอามาลองดูครับนานาว่า วันนี้จะพอ มีแต้มให้นานาเราชมไหมตามดูครับผม นานามาดูแต้มแรกกันของบ่อมินแก้วนะ ก็เป็นปลายี่สกครับแต่ไม่ได้ทันได้ถ่ายนะ นะครับ ไม่ทันอยู่ นี่ครับ ยี่สกไซส์นี้ครับผมไซส์แว้นๆอยู่เลย เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะถามนานากันว่าเขานานาเขาเอาไหมเดี๋ยวเราไปให้นานากันโอ้ ตามดูครับ นะเอาเนี่ย นะครับ ฮะ ตักไม่ตอบ เอาไปให้นานาเขาดีกว่า ถ้าไม่ให้เราก็ปล่อย ไปกันเลย นี่นะครับไซส์นี้ ไม่ได้ถ่ายครับผม นี่ไม่ได้ถ่ายตอนดึง ไม่ถ่ายตอนดึง เอาครับแต้มแรกเราก็มานะเดี๋ยวมาดูแต้มต่อไปนะผมว่าจะเป็นยังไง ตามดูครับว่าจะเป็นปลาอะไรแต่ไม่ทันได้เห็นตอนเยอะนะ ก็แป๊บนึงครับตามดูต่อ โอ้ นู่นเลย นี่ครับผม นี่ครับผม นะครับ สวยครับผม บ่อมิ้นแก้วผมตามดูครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า วันนี้เราจะได้ปลากี่แต้มแล้วก็ได้มาสองแต้มนะครับเวลาประมาณชั่วโมงกว่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า วันนี้ผมจะได้ปลาสักกี่ตัวกับเวลาสักสองสามชั่วโมง ก็ตามดูครับผมกับบ่อมิ้นแก้ว แพรกษานะครับผมบางทีก็ ตกปลาดูเรือบินครับผม ตกปลาด้วยดูเครื่องบินด้วย นะครับ ปลาไม่กินกินไม่กินไม่รู้จะดูเครื่องบินไปก่อนละกัน ก็ดูกันครับว่า บ่อนี้ก็เพิ่งเคยมานะ ก็จะไม่เคยมาสักทีก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง จะได้ผลงานให้นานาได้ชมนักกี่แต้มเดี๋ยวมาดูนะครับผม ก็ได้ไปแล้วนะยี่สกกับปลานิลหนึ่งตัว ก็ไซส์ยังสวยๆอยู่ครับก็ยี่สกยังไซส์แบนครับบ่อนี้ ตามดูครับ นี่นะ เป็นปลานิลนะผมเป็นเทคนิคง่ายๆที่ผมใช้นะ ก็นี่นะครับ เป็นตะกร้อหน้าดินก็ เราใช้เทคนิคง่ายๆเลยกับการตกปลานิลบ่อ นี่นะครับผม ก็เราจะได้ตัวเร็ว กับการที่เราเลือกใช้อุปกรณ์ตกปลาที่มันค่อนข้างจะเข้ากับ ตัวบ่อปลานะบ่อตกปลา fishing park แล้วก็ดูว่า เราเลือกใช้อุปกรณ์ยังไงแล้วก็เม็ดโฟมยังไงไอ้อันนี้ก็เบ็ด ที่ผมใช้แล้วก็เม็ดโฟมนะก็นี่ครับเป็นปลานิล นี่ครับผม นี่ครับ กับปลานิลบ่อครับผมนี่ครับ ก็ยังถือว่าใช้งานได้ผลนะครับนี่ นะครับ สายสวยครับผม กับอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็โอเคครับผมเนี่ยตามดูครับผมว่าจะเป็นยังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอนะครับผม เทคนิคง่ายๆครับผมเนี่ย สายสวยครับ